ถ้าอเมริกาเข้ามาแทรกแซงก็จะเกิดการ disrupt ในแง่ของ supply ในฝั่งน้ำมันอาจจะรุนแรงมาก เราคงจะเห็นน้ำมันที่อาจจะไม่ลงไปทำโลใหม่แล้ว มันก็จะทำให้เรามองในแง่ของการลงทุนในหุ้นได้ด้วยเหมือนกันว่าแล้วหุ้นอันไหนที่มันได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับเพราะจริงๆทางฝั่งทีม product ของเราเองเราก็มองบางกองทุนที่มันได้ประโยชน์อย่างเช่นกองทุนที่มันลิงก์กับฝั่งของหุ้นพลังงานอย่างเงี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างกลับมามองเป็น bullish เหมือนกันนะครับเพราะว่าพอราคาน้ำมันสูงขึ้นแน่นอนคือเขามี break even ของเขาใช่ไหมในแง่ของราคาน้ำมันอยู่การที่ราคาน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยมันสร้าง margin ให้เขาสูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งการปิดช่องแคบออร์มุสเนี่ยมันคือการทำลายตัวเองด้วยเหมือนกันแต่เขาก็อยากจะทำลายคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเดียวณตอนนี้ที่เขาส่งออกน้ำมันผ่านตลาดมืดไปได้เนี่ยคือจีนการปิดช่องแคบออร์มุสเนี่ยกระทบกับจีนด้วยผมเชื่อว่าจีนจะเข้ามาเป็นผู้เล่นหนึ่งในในฉากทัศน์นั้นด้วยเหมือนกันผมว่าจีนคงจะไม่พอใจมากๆ ถามว่าเป็นไปได้ไหมผมคงไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้นั้นนะครับแต่ว่าถามว่าสูงหรือต่ำ ผมให้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ณขณะนี้ทั่วโลกนะคะ ทั้งหุ้นทั้งน้ำมันทั้งทองคำทั้งตราสารหนี้ด้วยนะคะบ่งชี้ถึงสภาวะ ความกังวลหรือว่าสะท้อนความเสี่ยงอะไรกับเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนี้คะคุณยุทธวี
เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องสงครามจริงๆผมว่า มันจะต้องดูว่ามันจะยกระดับ ด้วยตัวแปรอะไรบ้างซึ่งตัวแปรหลักที่จะทำให้ยกระดับขึ้นได้เนี่ยผมว่ามันก็คือเรื่องการที่ทางอเมริกาเข้ามาแทรกแซง นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าอเมริกาเข้ามาแทรกแซงมันก็จะเกิดการ disrupt ในแง่ของ supply ในฝั่งน้ำมันพอสมควรก็จะรุนแรงถ้าแบบอาจจะรุนแรงมากแต่ว่าจริงๆถามว่าเขาน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นลักษณะแบบนั้นสูงไหมผมว่าถ้าดูกันตามแบบตอนนี้ที่เห็นแต่ละแต่ละการเคลื่อนไหวเนี่ยผมคิดว่าความเป็นไปได้ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องการเมืองภายในของอเมริกาเองเนี่ยผมคิดว่าฐาน เมกาก็คือฐาน ฐานของทรัมป์อ่ะที่เขาเรียกว่า Make America Great Again ใช่ไหมฮะก็เขาเรียกว่าเมกานะฐานอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างไม่ได้ ไม่ได้โปรในแง่ของการเข้าไปทำสงครามกับอิหร่านอยู่แล้วนะครับคือผมก็จริงๆผมค่อนข้างติดตามในฝั่งทางซ้ายและขวานะในในพวกอินฟลูเอนเซอร์ในอเมริกานักการเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เขาพยายามเชียร์ในฝั่งเขาอะไรเงี้ย ผมก็พยายามดูว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงนะครับซึ่งหลายๆหลายๆ channel ที่ผมติดตามดูเนี่ยเขาก็พูดค่อนข้างออกไปในโทนเดียวกันว่าเขาไม่เห็นด้วยถ้าสมมติอเมริกาจะต้องเข้าไปยุ่งกับสงครามตรงนี้ นะครับงั้นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคุณทรัมป์เขา aware เรื่องนี้อยู่แล้วว่าฐานเขาจะไม่ไม่เอื้อไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับงั้นผมคิดว่าถ้าเขาจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีข้ออ้างที่ดีมากพอแล้วทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วข้ออ้างที่จะดีมากพอแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้ออ้างแบบไหนก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าทางอิหร่านจะต้องเข้ามาโจมตีในแง่ของฐานทัพ ของอเมริกาจริงๆอย่างเช่น อาจจะมีอย่างฐานแบบในกาตาร์ของอเมริกาที่เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์บังคับบัญชาใหญ่อะไรของเขาเนี้ยคือถ้ามันมีการโจมตีแบบนั้นเนี่ยอเมริกาก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมอยู่แล้วแต่ว่าถ้า คิดกันในฝั่งของถ้าเราสวมหมวกอิหร่านเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ไม่อยากให้อเมริกาเข้ามายุ่งหรอกฮะพูดตรงๆเพราะว่าในแง่ของการต่อสู้เองเนี่ยในแง่ของอาวุธยุทโธปกรณ์ในแง่สงครามเองเนี่ยผมผมคิดว่าอิหร่านค่อนข้างเสียเปรียบ นะคือวันนั้นจริงๆตอนที่มันมีข่าวออกมาเนี่ย เอ่อตอนที่อิสราเอลโจมตีไอ้ตัวฝั่งของ สังหารทั้งผู้บังคับบัญชาหรือนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์เองเนี่ยจริงๆเท่าที่ผมดูเนี่ยเขาไอ้ฝั่งอิสราเอลเนี่ยเขาใช้ตัวเหมือนเครื่องบินที่เป็นใช้ทั้งโดรนและเครื่องบินใช่ไหมไอ้เครื่องบินเนี่ยมันจะเป็น เอฟ สามสิบห้า กับ เอฟ สิบหก นะซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเครื่องบินเทคโนโลยีประเภทไหน นะผมก็เลยไปเทียบกับอิหร่านว่าอิหร่านเขามีเครื่องบินอะไรปรากฏเครื่องบินที่อิหร่านใช้คือ เอส ยู ยี่สิบสี่ นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรผมก็เลยไป search ไอ้พวกแบบ Google แบบ ChatGPT Gemini อะไรอย่างเงี้ยลองพยายามดูว่าเอ๊ะมันต่างกันขนาดไหนปรากฏว่าพอนั่ง search เนี่ยปรากฏว่าโอ้โหมันมันต่างกันแบบคนละชั้นกันเลยอะในแง่ของเทคโนโลยีตัวเครื่องบินเองเนี่ยคือเรียกว่าของอเมริกาเขาสามารถตรวจจับ ฝั่งของ เครื่องบินอย่าง เอส ยู ยี่สิบสี่ ได้ในในระยะแบบหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนี่เหมือนกรุงเทพไปพัทยาแล้วนะงั้นจริงๆคือผมคิดว่าเทคโนโลยีมันมันมันล้ำกว่าเยอะมากดังนั้นผมเชื่อว่าในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยอิหร่านเสียเปรียบแล้วผมเชื่อว่าถ้าถ้าเราคิดในแง่แบบนี้เนี่ยอิหร่านก็คงไม่อยากให้อเมริกาเข้ามามีส่วนร่วมจริงๆถามว่าอิหร่านเขามีเขาสามารถตอบโต้ได้ไหมเขาสามารถตอบโต้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าในแง่ของการตอบโต้เนี่ยตัวเลือกของเขาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เยอะหรอกเอาจริงๆคือ หรือว่าถ้าไปดูเอ่อ option ที่เขาจะตอบโต้ได้อะมันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยเอื้อต่อเขาด้วยเหมือนกันนะอย่างเช่นการโจมตีฐานทัพอเมริกาเนี่ยโอเคเป็นการตอบโต้แต่ว่าก็ทำให้อเมริกาเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเงี้ยอิหร่านก็คงไม่อยากทำหรืออีกแบบนึงคือที่เขาขู่ปิดไอ้ล้อมช่องแคบฮอร์มุสอย่างเงี้ย ถามว่าทำแล้วมันดีกับอิหร่านไหมก็คงไม่ดีถูกไหมเพราะว่าคุณกีตาร์น่าจะทราบดีว่าอิหร่านเขาก็โดน sanction อยู่ ณทุกวันนี้เขาส่งน้ำมันออกมาเนี่ยเขาส่งผ่านตลาดมืดถูกไหมเขาส่งมาเอาประมาณล้านห้าแสนบาร์เรลต่อวันใช่ไหม ซึ่งไอ้ส่งผ่านตลาดมืดถามว่าใครเป็นลูกค้าหลักเขา ก็คือจีนถูกไหมซึ่งถ้าสมมติเขาปิดช่องแคบออร์มุสเนี่ยมันจะกระทบกับความสัมพันธ์กับจีนแน่นอนนะอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อิหร่านต้องระวังดีๆเหมือนกันว่าเพราะว่าลูกค้าหลักที่เขายังพึ่งได้ตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ที่โดน sanction อยู่เนี่ยก็คือจีนถ้าเขาไปทำอะไรให้จีนไม่พอใจผมว่าอิหร่านก็จะก็จะแย่ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นจริงๆตัวเลือกที่เขาจะตอบโต้ได้มันก็คงมีไม่เยอะมากนะครับแล้วต่อให้มีให้ทำเขาก็อาจจะไม่อยากทำด้วยซ้ำนะครับงั้นถ้าเราคิดกันแบบตัวเลือกแบบนี้แล้วฝั่งอเมริกาเองก็ดูจะไม่มี incentive ที่จะทำ เข้าไปมีส่วนร่วมในแง่ของเหตุผลทางการเมืองผมเชื่อว่าการจะยกระดับเหตุการณ์ที่มันจะเป็นอะไรที่รุนแรงมากขึ้นไปมากกว่านี้ยังมีนัยสำคัญเนี่ยผมว่าจะไม่ได้สูงมากนัก นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต่อให้ ผมเชื่อว่าเหตุการณ์อาจจะไม่ได้ยกระดับไปมากกว่านี้ขนาดมีนัยสำคัญก็ตามเนี่ยแต่ผมว่ามันจะยืดเยื้อเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่านโยบายของคุณทรัมป์เองเนี่ยตั้งแต่เขาหาเสียงปีที่แล้วแล้วแหละมันก็คือนโยบายแบบ ที่เขาบอก American First เนี่ยจริงๆภายใต้ American First เนี่ยมันก็จะมีนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อยู่ซึ่งเขาจะใช้คำว่า peace through strength ก็คือว่าใช้ความแข็งแกร่งเพื่อสร้างสันติภาพนะซึ่งไอ้ไอ้ไอ้นโยบายลักษณะแบบนี้ผมคิดว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพราะว่าข้อดีก็คือว่าโอเคถ้าคุณแข็งแกร่งก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับคุณใช่ไหมเพราะคุณเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเวลาเดียวกันถ้าสมมุติว่าคุณแบบ เอ่อเทคโนโลยีล้ำเกินเก่งเกินอ่ะมันก็จะไปคุกคามคนอื่นให้คนอื่นก็จะก็จะต้องเหมือนกับพัฒนาตัวเองในแง่ของกำลังอาวุธหรือการป้องกันประเทศมากขึ้นซึ่งมันจะกลายเป็นทำให้แต่ละฝั่งเนี่ยมันก็ต้องแบบ เหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะพัฒนานิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อิหร่านเองก็ไม่อยากจะ ทำดีลนิวเคลียร์ เหมือนตอนสมัยโอบามาด้วยเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอเมริกาเขาค่อนข้างคือรัฐบาลยุคตรงนี้นะของคุณทรัมป์เนี่ยค่อนข้างสายเหี่ยวอิหร่านอยู่แล้วดังนั้นการที่เขาไปเซ็น นิวเคลียร์ดีลอีกรอบหนึ่งเนี่ยสมมติถ้าต้องทำจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนกันเป็นการบอกโดยพฤตินัยว่าอิหร่านยอมแพ้ซึ่งเขาคงไม่ทำนะเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็จะคาคากันอย่างเงี้ยแหละฮะว่าคนหนึ่งก็ต้องการให้อิหร่านเซ็น อ่าไอ้นิวเคลียร์ดีลซึ่งเขาจะเรียกว่า เจ ซี พี โอ เอ ใช่ไหมซึ่งคุณทรัมป์ออกมาพูดตลอดนะว่าอันนี้คือดีลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาแล้วนะเพราะว่าไอ้ที่เซ็นกันสมัยโอบามาจริงๆมันก็เป็นเรื่องการเมืองด้วยนะเขาพยายามโจมตีฝั่งเดโมแครตด้วยแหละส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเอาหลักเหตุผลของเขาก็คือว่ามันเป็นการเซ็นดีลที่ยังเปิดทางให้ทางอิหร่านสามารถพัฒนาอะไรลับๆได้อยู่เหมือนเดิมมันมีช่องโหว่อยู่พูดง่ายๆนะครับดังนั้นจริงๆ คุณทรัมป์ก็อยากให้ ปิดตรงนี้แล้วก็เซ็นในในลักษณะเป็นดีลอาจจะเป็น เจ ซี พี โอ เอ สองจุดศูนย์ หรือไอ้ Nuclear Deal สองจุดศูนย์ เนี่ยที่มันทำให้อิหร่านเสียเปรียบมากขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันอิหร่านก็ไม่ยอมเซ็นเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเซ็นเนี่ยเขาจะไม่สามารถต่อสู้กับอิสราเอลหรือฝั่งอเมริกาได้อีกเลยดังนั้นมันก็จะคาๆอย่างเงี้ยฮะถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าเหตุการณ์มันจะยืดเยื้อทีนี้ถามว่าถ้าเหตุการณ์มันจะไม่ยกระดับไปมากกว่านี้แต่อาจจะยืดเยื้อเนี่ยผมคิดว่ามันก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าเราควรจะวางกลยุทธ์ในการลงทุนยังไงนะครับคือในแง่ที่ว่าถ้าสมมุติบอกว่า โอเคเอ่อมันคงไม่ยกระดับมากกว่านี้แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในราคาสินทรัพย์ตอนเนี้ยที่มัน price in ในแง่ของพวก risk premium นะก็คืออย่างพวกภูมิรัฐศาสตร์
ค่ะ
geopolitical risk premium เนี่ยช่วงแรกๆมันจะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนน้ำมันที่มันเด้งขึ้นมานะหรือราคาหุ้นที่มันร่วงลงมาอันนั้นมันคือการ price in ของตลาดในแง่ของการที่ว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะเราใส่ risk premium เข้าไปสูงขึ้นแต่ถ้าลองสังเกตถ้ามันไม่ยกระดับมากกว่านี้มันจะค่อยๆเฉาลงนะ มันจะเหมือนตอนเหตุการณ์ตอนรัสเซียยูเครนหรือว่าตอนสมัยประมาณสองพันยี่สิบสามที่ที่อิสราเอลรบกับทางฝั่งของกาซาอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะผมคิดว่ามันผมคิดว่าภาพมันจะคล้ายๆอย่างนั้นคือในแง่ที่ว่ามันจะค่อยๆเฉาลงดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันที่มันเด้งขึ้นมาตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังเด้งต่อในระดับโมเมนตัมเดียวเดิมแบบที่เห็นก่อนหน้าเนี่ยน่าจะน่าจะทำได้ยากนะครับมันอาจจะค่อนข้างออกในแนว sideway แต่ในเวลาเดียวกันถ้าสมมุติเราเห็นเหตุการณ์ที่มันมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อเนี่ย มันก็จะมีแนวโน้มที่ไอ้ risk premium เนี่ยมันจะไม่ถูก price out ไปหมดจดซะทีเดียวมันก็จะยังมีอยู่อาจจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่ ความเข้มข้นของแต่ละเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในระยะข้างหน้านะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงผมคิดว่าเราคงจะเห็นน้ำมันที่อาจจะไม่ลงไปทำโลใหม่แล้วนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่เรามองนะตอนนี้ซึ่ง มันก็จะทำให้เรามองในแง่ของการลงทุนในหุ้นได้ด้วยเหมือนกันว่าแล้วหุ้นอันไหนที่มันได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับเพราะจริงๆทางฝั่งทีม product ของเราเองเราก็มองบางกองทุนที่มันได้ประโยชน์อย่างเช่นกองทุนที่มันลิงก์กับฝั่งของหุ้นพลังงานอย่างเงี้ย นะก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างกลับมามองเป็น bullish เหมือนกันนะครับเพราะว่าพอราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับบริษัทพวกนี้ก็ก็ก็แน่นอนคือเขามี break even ของเขาใช่ไหมในแง่ของราคาน้ำมันอยู่การที่ราคาน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยมันสร้าง margin ให้เขาสูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนกัน นะครับจริงๆถ้าพูดถึงราคาน้ำมันนี้อาจจะต้องพูดอีกเยอะเหมือนกันแต่ว่าขอเอาแบบสั้นๆละกันว่าจริงๆเรื่องของน้ำมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูเรื่องของเหตุการณ์ ความไม่สงบในแง่ของ geopolitical อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องดูในแง่ของ demand supply ส่วนอื่นๆด้วยซึ่ง demand มันจะไปลิงก์กับเรื่องของนโยบายคุณทรัมป์เองนะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าเรื่องของ supply ก่อนหน้านี้มันเป็นประเด็นที่ทำให้น้ำมันมันลงมาค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เรื่องของประเด็นด้าน supply มันเริ่มคลายลงด้วยผมคิดว่ามันเป็นเหตุผลที่หนุนให้ราคาน้ำมันมันสูงขึ้นมาด้วยในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าคุณกีตาร์ไปดูจะเห็นว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย OPEC Plus เนี่ยเขาต้องการ unwind ในการลดกำลังการผลิตของเขาใช่ไหมก่อนหน้านี้คือเขาเขาลดกำลังการผลิตแล้วตอนนี้เขาก็จะค่อยๆเพิ่มมาแล้วแล้วปรากฏว่าก่อนหน้านี้เขาเพิ่มมาเร็วกว่าที่คาดนะผมก็จะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนจะคาดกัน consensus นะคาดกันน่าจะเพิ่มประมาณแสนกว่าแสนเจ็ดแสนแปดอะไรประมาณนี้ผมจำเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่าไปไปประมาณเหมือนเขาบอกว่าจะเพิ่มประมาณแบบสามแสนอะไรประมาณนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสามแสนกว่าสี่แสนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถือว่าเพิ่มมาเร็วแบบเร็วกว่าที่คาดไว้เยอะมากแต่ปรากฏว่าพอทำจริงตอนที่เขาเริ่ม unwind แล้วมันผ่านช่วง unwind มาแล้วเนี่ยเราทำจริงเนี่ยมันได้ไม่ถึง นะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นด้าน supply ที่คนบอกว่าเฮ้ย supply มันจะเกินจาก demand มาเยอะมันก็เลยไม่ได้เกินอย่างที่คาดกันไว้พอมันไม่ได้เกินจากที่คาดกันไว้ปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันก็เลยเด้งกลับขึ้นมาผมคิดว่านั่นเป็นแรงหนุนอันนึงที่ น่าจะสำคัญไม่แพ้กับเรื่อง geopolitical เลยด้วยซ้ำนะครับที่เราต้องต้องจับตาในอนาคตซึ่ง ผมพูดตรงๆว่า OPEC Plus มันก็มีปัญหามันอยู่ นะถ้าไปดูอย่างเช่นฝั่งของคาซัคสถานเองเขาก็มีประเด็นว่าแบบตอนที่จะ unwind ก็ทำได้ไม่ตามที่ตัวเองตั้งใจไว้คนอื่นก็ไม่พอใจซาอุก็ไม่พอใจนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีอาจจะมีการเหมือนกับตบตีกันภายในนะซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้ก็ต้องรอจับตาดูนิดนึงว่าเอ่อมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับมันจะ settle กันยังไงนะอันนี้อันนี้จริงๆก็ค่อนข้างค่อนข้างคาดเดาได้ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันอาจจะทำให้น้ำมันอาจจะเอ่อคือสุดท้ายต้องบอกงี้ OPEC Plus ยังไงเขาก็ต้องมีการ unwind เพิ่มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านโยบายคุณทรัมป์เนี่ยมันจะมันจะสร้างความไม่แน่นอนแล้วเราจะอาจจะเห็นตัวเลขที่มันชะลอลงใน คิว สอง คิว สาม ด้วยเหมือนกันฉะนั้นในแง่ของ demand เองก็อาจจะแย่ลงมาหน่อย supply มันอาจจะยังเพิ่มขึ้นไปได้ต่อเพราะผมเชื่อว่าโดยโดยระยะสั้นเนี่ย น้ำมันอาจจะยังค่อนข้างออกแนว sideway มากกว่ายังไม่เห็น catalyst ที่มันจะทำให้ขึ้นไปได้แบบเป็นร้อยอะไรเงี้ยคือคือตอนนี้มันเริ่มมีคนพูดแล้วนะถ้าแบบ
ค่ะ
ยังลดระดับเหตุการณ์อาจจะไป แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยผมว่ามันคงไม่ขนาดนั้นนะณปัจจุบันนะฮะนอกจากว่าอเมริกาจะเข้ามาแทรกแซงจริงนะถ้าอย่างนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ
ค่ะ คืออย่าง เจ พี Morgan เนี่ยเขาก็มองกรณีที่เป็นกรณี worst case นะคะ ก็ไปหยิบ ฉากทัศน์ที่บอกว่าถ้าอิหร่านเกิดปิดช่องแคบฮอร์มุสที่เป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันหลักหนึ่งในห้าของโลกขึ้นมานะคะ ไม่ปล่อยน้ำมันส่วนประมาณ ยี่สิบ ล้านบาร์เรลออกมาเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาด้าน supply ราคาน้ำมันก็จะขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ ถ้าเป็นกรณีนั้นน่ะ มุมมองของคุณยุทธวีมองว่าเป็นไปได้หรือเปล่า และจะเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ผมว่า ถามว่าเป็นไปได้ไหมผมคงไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้นั้นนะครับแต่ว่าถามว่าสูงหรือต่ำผมให้ต่ำและต่ำมากด้วยคือผมไม่เชื่อว่าเขาจะทำเพราะว่ามันไม่เห็นประโยชน์ที่เขาจะทำจริงคือถ้าอิหร่านจะทำการปิดช่องแคบออร์มุสจริงๆผมว่ามันต้องเข้าสถานการณ์ที่เขาจนตรอกแล้วจริงๆนะคือต้องการเปิดหน้าสู้แล้วไม่มีทางอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่ผมบอกว่าตัวเลือกที่เขาจะทำได้แต่ละอย่างเนี่ยมันดูจะไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับต้นทุนที่เขาต้องเสีย ถ้าถ้าเขาจะต้องยอมทำแบบนั้นคือมันต้องไม่มีทางเลือกแล้วซึ่งการปิดช่องแคบออร์มุสเนี่ยมันคือการทำลายตัวเองด้วยเหมือนกันแต่เขาก็อยากจะทำลายคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั้นเพราะอย่างที่อย่างอย่างที่ผมย้ำไปก่อนหน้านี้ว่าลูกค้าเดียวที่ที่เป็นลูกค้าหลักของเขาณตอนนี้ที่เขาส่งออกน้ำมันผ่านตลาดมืดไปได้เนี่ยคือจีน นะการปิดช่องแคบออร์มุสเนี่ยกระทบกับจีนด้วยผมเชื่อว่าจีนจะเข้ามาเป็นผู้เล่นหนึ่งในในฉากทัศน์นั้นด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งผมว่าจีนคงจะไม่พอใจมากๆแล้วอิหร่านคงไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกระทบ ไปให้มันแย่ลงอ่ะเพราะว่าเขาก็ต้องพึ่งจีนเหมือนกัน นะเพราะจริงๆถามว่าเขาจะเป็นสูงไหมไม่สูงแน่นอนผมคิดว่าต่ำนะแต่ถามว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงเนี่ย ผมคงไม่ได้มีโมเดลตัวเองในการคำนวณนะแต่ผมเชื่อว่าน้ำมันคงพุ่งทะยานเลยเพราะว่า สิ่งที่ คือคือการปิดช่องแคบออร์มุสมันปิดกิจกรรมการส่งออกการขนส่งน้ำมันอ่ะมันประมาณยี่สิบเท่าไหร่นะคุณนิตา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคือถ้าคิดง่ายๆ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ supply หายไปยังไงยังไงมันก็คือต้องพุ่งแบบมหาศาลอยู่แล้วแต่จริงๆผมคิดว่าถ้าเป็นภาพแบบนั้นเนี่ยคงต้อง ซื้อหุ้นพลังงานรัวๆเลยฮะคือเรียกว่าซื้อ all the way เพราะจังหวะนั้นเนี่ยผมว่าหุ้นพลังงานเนี่ยพวกแบบพวกกลุ่ม integrated company อะไรพวกเนี้ยผมว่าเขาจะได้ประโยชน์เยอะมากพอสมควร
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ